อะไรอะแม่ หนูก็ช่วยแม่อยู่เนี่ย รู้ไหมสมัยเนี้ยเขาไม่ใช้คนปลูกอ้อยกันแล้วนะเขาใช้นี่
โอ้ยแม่มึงเหนื่อยจังเลย ลูกไปไหนวะเนี่ย
เอาไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยมัวแต่ทำอะไรอะนะ เล่น TikTok กันทีเนี่ย โอ้โหไม่มาช่วยแม่ทำตัดอ้อยเลยเนี่ย แล้วจะทันปลูกไหม ดูท่ามันนั่นโอ้
พ่อทำงานลูกทำทรงแม่ยินงงลูกทำอะไร งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอก
อะไรอะแม่ หนูก็ช่วยแม่อยู่เนี่ย รู้ไหมสมัยเนี้ยเขาไม่ใช้คนปลูกอ้อยกันแล้วนะเขาใช้นี่ พ่อมาดู
ไหนดูสิมันมีอะไรดีๆเนี่ย
นี่เลย
โอ้โห
สวัสดีครับ ผมช่างหมี วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน เครื่องปลูกอ้อยตาช้าง รุ่น SP สี่สองศูนย์ ครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ สามารถบรรจุพันธุ์อ้อยได้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม พร้อมกับถังใส่ปุ๋ยนะครับ แบบสแตนเลสสามารถบรรจุปุ๋ยได้ที่ ห้าสิบ กิโลกรัม ระบบการวางท่อนพันธุ์นะครับ เป็นแบบร่องคู่ ขนาด ยี่สิบห้าเซนติเมตร เก่าเก่านี้ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลกรัม สามารถต่อกับรถแทรกเตอร์รุ่น แอล สี่สิบเจ็ด แรงม้า แอล ห้าสิบ แรงม้า เอ็ม ยู ห้าสิบห้า และ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ครับ ลูกกลิ้งอัดดิน ล้ออัดดินแบบหน้ากว้าง สามสิบแปด เซนติเมตร ปลูกลึก วางพันธุ์อ้อยได้สม่ำเสมอ ได้ผลผลิตสูงต้อง SP สี่สองศูนย์